เสียงฝนโปรยเบาๆกระทบกระจกหน้าต่างบ้านหลังเล็กในเมืองทางเหนือของอังกฤษ คืนวันนั้นเงียบผิดปกติ เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจของพ่อแม่คู่หนึ่งเต้นแรง เพราะสิ่งที่พวกเขาเห็นในห้องนั่งเล่น ไม่ใช่ลูกคนเดิมที่พวกเขาเคยรู้จัก เด็กชายตัวน้อยนั่งหลังตรง มือวางบนตักอย่างสุภาพ ดวงตาอ่อนโยนและนิ่ง ไม่มีเสียงโวยวาย ไม่มีการขว้างของเล่น ไม่มีแววต่อต้านเหมือนที่ผ่านมา พ่อกับแม่มองหน้ากัน เหมือนกำลังตั้งคำถามโดยไม่ต้องเอ่ยออกมา เด็กคนนี้ เปลี่ยนไปตั้งแต่เมื่อไร ก่อนหน้านั้นไม่กี่เดือน บ้านหลังนี้เต็มไปด้วยความวุ่นวาย เช้าทุกวันเริ่มต้นด้วยการร้องไห้ ของเล่นกระจัดกระจาย เสียงประตูปิดดังเกินเหตุ พ่อแม่พยายามทุกวิถีทาง อ่านหนังสือเลี้ยงลูก ดูรายการแนะนำ เข้าคอร์สพัฒนาการ แต่ยิ่งพยายาม ทุกอย่างกลับยิ่งตึงเครียด จนวันที่พวกเขาตัดสินใจจ้างพี่เลี้ยง หญิงสาวจากประเทศไกลโพ้น ประเทศที่พวกเขารู้จักเพียงจากข่าว และภาพทะเลอุ่นๆในสารคดีท่องเที่ยว วันแรกที่เธอเดินเข้ามา กลิ่นอาหารแปลกใหม่ลอยอ่อนๆ รอยยิ้มสุภาพ เสียงพูดนุ่มและช้า เด็กชายมองเธอด้วยสายตาระแวง เหมือนสัตว์น้อยที่เคยชินกับการป้องกันตัว พี่เลี้ยงคนนั้นไม่เร่ง ไม่ดุ ไม่สั่ง เธอเพียงนั่งลงระดับเดียวกับเด็ก มองตา และยิ้ม วันต่อมา เด็กเริ่มหยุดร้องไห้เร็วขึ้น สัปดาห์ต่อมา เขาเริ่มรอคอยเวลาอาหาร เพราะทุกมื้อมีเสียงเล่าเรื่องเบาๆ เกี่ยวกับบ้านไกลๆ ที่มีแดดแรง และกลิ่นข้าวหอม พ่อแม่เริ่มสังเกต แต่ยังไม่กล้าคิดมาก จนกระทั่งคืนที่ฝนตก คืนที่เด็กชายเอาผ้าห่มมาวางให้แม่ แล้วพูดด้วยเสียงแผ่ว ว่าคืนนี้อากาศเย็น ประโยคสั้นๆ แต่ทำให้หัวใจของแม่สั่นไหว จากวันนั้น บ้านเริ่มเปลี่ยน เสียงทะเลาะลดลง เสียงหัวเราะเพิ่มขึ้น พ่อเริ่มกลับบ้านเร็วขึ้น แม่เริ่มยิ้มโดยไม่รู้ตัว พวกเขาเริ่มสงสัย ว่าอะไรคือสิ่งที่เปลี่ยนลูกของพวกเขา ไม่ใช่เทคนิค ไม่ใช่กฎ ไม่ใช่คำสั่ง แต่เป็นบางอย่างที่มองไม่เห็น คืนหนึ่ง พ่อแอบได้ยินพี่เลี้ยงเล่านิทาน เสียงเธอเบา ช้า เหมือนกล่อมฝัน เนื้อหาไม่ซับซ้อน ไม่มีคำสอนตรงๆ มีเพียงความอบอุ่น และการรับฟัง เด็กชายหลับไป พร้อมมือที่ยังจับปลายเสื้อของเธอไว้แน่น พ่อรู้สึกจุกในอก เหมือนมีบางอย่างค่อยๆเปิด ในใจของเขาเอง เช้าวันถัดมา พ่อแม่ตัดสินใจถาม ไม่ใช่ด้วยความสงสัย แต่ด้วยความอยากเข้าใจ คำตอบที่ได้ เรียบง่าย จนแทบไม่น่าเชื่อ และนั่นคือจุดเริ่มต้น ของการเปลี่ยนแปลงที่ลึกกว่านั้น ไม่ใช่แค่ในตัวเด็ก แต่ในหัวใจของพ่อแม่ทั้งสองคน แม่ยกแก้วชาร้อนขึ้นมาถือ ไอน้ำลอยขึ้นช้าๆ เหมือนความคิดที่ยังไม่เป็นรูปเป็นร่าง เธอถามพี่เลี้ยงด้วยน้ำเสียงสุภาพ ไม่ใช่คำถามของนายจ้าง แต่เป็นคำถามของแม่คนหนึ่ง ว่าเธอทำอะไรกับลูกของเรา พี่เลี้ยงยิ้มบางๆ ไม่รีบตอบ เหมือนกำลังเลือกคำที่อ่อนโยนที่สุด เธอบอกว่า เธอไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษ เธอแค่ทำเหมือนที่แม่ของเธอเคยทำกับเธอ ฟังให้จบ กอดเมื่อร้อง นิ่งเมื่อโกรธ และไม่เร่งให้เด็กเป็นอย่างที่ผู้ใหญ่ต้องการ คำพูดนั้นทำให้ห้องนั่งเล่นเงียบลง เหมือนทุกคนกำลังฟังเสียงบางอย่าง ที่ดังมาจากข้างในตัวเอง พี่เลี้ยงเล่าต่อ ว่าในบ้านของเธอ เด็กไม่ถูกดุเพราะร้อง แต่ถูกถามว่าเจ็บตรงไหน หรือกลัวอะไร ไม่ถูกเร่งให้พูดเก่ง แต่ถูกฟังเมื่ออยากพูด พ่อก้มมองมือตัวเอง มือที่เคยกำแน่นด้วยความเครียด มือที่เคยชี้สั่ง มากกว่าจับปลอบ เขานึกถึงวัยเด็กของตัวเอง บ้านที่เงียบ คำสั่งที่ชัด แต่กอดที่น้อย แม่รู้สึกเหมือนมีบางอย่างอุ่นขึ้นในอก น้ำตาซึมโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่ความเศร้า แต่เป็นการยอมรับบางอย่าง ที่เธอไม่เคยยอมรับมาก่อน ตั้งแต่วันนั้น พ่อแม่เริ่มเปลี่ยน พวกเขาพยายามช้าลง พูดน้อยลง ฟังมากขึ้น อาหารเย็นกลายเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนรอ ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีเสียงข่าว มีเพียงเสียงช้อนกระทบจาน และเรื่องเล่าจากเด็กชาย ที่เริ่มเล่าว่าวันนี้เขารู้สึกอย่างไร พี่เลี้ยงยังคงทำหน้าที่ของเธอ อย่างเงียบๆ เหมือนแสงไฟอุ่น ที่ไม่ได้แย่งความสนใจ แต่ทำให้ทุกอย่างมองเห็นชัดขึ้น คืนหนึ่ง เด็กชายถามคำถามที่ทำให้ทุกคนหยุด เขาถามว่า ทำไมคนเราต้องรีบโต พ่อหัวเราะเบาๆ แม่มองลูกด้วยสายตาที่ไม่เหมือนเดิม พี่เลี้ยงไม่ตอบทันที เธอเพียงลูบหัวเด็ก แล้วบอกว่า ไม่ต้องรีบ เพราะความรู้สึกดีๆ ไม่ได้รออยู่แค่ตอนโต คืนนั้น พ่อแม่คุยกันนาน เสียงเบา ไฟสลัว เหมือนกลัวว่าความคิดจะตื่น พวกเขาเริ่มเข้าใจ ว่าที่ผ่านมา พวกเขาไม่ได้ขาดความรัก แต่ขาดเวลา และการอยู่ตรงนั้นจริงๆ ฤดูหนาวผ่านไป ฤดูใบไม้ผลิมาเยือน ดอกไม้เล็กๆข้างรั้วเริ่มผลิ เด็กชายเริ่มช่วยรดน้ำอย่างตั้งใจ เขาเรียนรู้ที่จะรอ เรียนรู้ที่จะขอโทษ เรียนรู้ที่จะบอกว่ารัก โดยไม่ต้องมีใครบอกให้พูด เพื่อนบ้านเริ่มสังเกต ครูที่โรงเรียนเริ่มถาม ว่าเกิดอะไรขึ้น พ่อแม่ยิ้ม แต่ไม่รู้จะอธิบายอย่างไร เพราะสิ่งที่เปลี่ยน ไม่ใช่สูตร ไม่ใช่วิธีลัด มันคือบรรยากาศ คือความรู้สึกปลอดภัย ที่ค่อยๆซึมเข้าไปในหัวใจของเด็ก คืนหนึ่ง พี่เลี้ยงนั่งเขียนจดหมาย ตัวอักษรไทยเรียงช้าๆ เธอเขียนถึงบ้าน ถึงแม่ของเธอ ถึงคำสอนง่ายๆ ที่ถูกส่งต่อข้ามทวีป พ่อเดินผ่านมา เห็นแผ่นกระดาษ แต่ไม่อ่าน เขาเพียงรู้สึก ว่าบ้านหลังนี้ ได้รับของขวัญ ที่เงินไม่อาจซื้อได้ และเขาเริ่มกลัว กลัววันที่พี่เลี้ยงจะต้องกลับบ้าน กลัวว่าความอบอุ่นนี้ จะหายไปพร้อมกระเป๋าเดินทาง ความคิดนั้นทำให้หัวใจเขาหนักขึ้น โดยไม่รู้ตัว ความกลัวนั้น ไม่ถูกพูดออกมา แต่มันอยู่ในทุกการมอง ทุกมื้ออาหาร ทุกเย็นที่แสงแดดอ่อนลง พ่อเริ่มสังเกตตัวเอง ว่าเขาเงียบมากขึ้น ไม่ใช่เพราะไม่มีเรื่องจะพูด แต่เพราะกลัวพูดสิ่งที่ไม่ควร เขาเริ่มฟังน้ำเสียงของลูก ฟังจังหวะหายใจ เหมือนกำลังเรียนภาษาใหม่ ภาษาที่ไม่เคยมีใครสอนเขามาก่อน แม่เองก็เปลี่ยน เธอเริ่มตื่นเช้ากว่าเดิม ไม่ใช่เพราะหน้าที่ แต่เพราะอยากนั่งเงียบๆ ในครัวที่ยังไม่เปิดไฟ ฟังเสียงกาน้ำเดือด และคิดถึงคำพูดของพี่เลี้ยง ที่เคยบอกว่า ความสงบของผู้ใหญ่ คือของขวัญที่เด็กสัมผัสได้ทันที วันหนึ่ง ขณะที่แม่กำลังพับผ้า เด็กชายเดินเข้ามา หยิบถุงเท้าคู่หนึ่ง แล้วพับอย่างตั้งใจ พับช้า ไม่ตรงนัก แต่เต็มไปด้วยสมาธิ แม่ยืนมอง รู้สึกเหมือนมีบางอย่าง ไหลเอ่อขึ้นมาในอก เธอไม่สอน ไม่แก้ เพียงพูดเบาๆ ว่าขอบใจ คำง่ายๆ แต่ทำให้เด็กยิ้มกว้าง รอยยิ้มที่ไม่ต้องการคำชมเพิ่ม พี่เลี้ยงเห็นภาพนั้น เธอไม่ได้เข้าไปแทรก เพียงยืนอยู่ห่างๆ เหมือนเงาที่คอยดูแล ไม่ใช่ตัวเอก แต่เป็นพื้นหลังที่มั่นคง เวลาผ่านไป เด็กชายเริ่มถามถึงประเทศไทย ถามว่าที่นั่นร้อนจริงไหม มีหิมะหรือเปล่า คนยิ้มง่ายเหมือนพี่หรือไม่ พี่เลี้ยงเล่าถึงฝนที่ตกหนัก ถนนที่มีกลิ่นดิน เสียงจักจั่นยามเย็น เธอเล่าโดยไม่พยายามให้ดูสวย เพียงเล่าตามความจริง ตามความรู้สึก เด็กฟัง ตาเป็นประกาย เหมือนกำลังสร้างโลกอีกใบ ไว้ในใจ คืนหนึ่ง ไฟในบ้านดับ ลมหนาวพัดแรง เสียงฝนกระหน่ำหลังคา เด็กชายสะดุ้ง ตัวสั่นเล็กน้อย ก่อนที่พ่อแม่จะลุก พี่เลี้ยงนั่งลงข้างเตียง ไม่พูด เพียงวางมือเบาๆ บนหลังเด็ก ความเงียบ กลับทำให้เสียงฝนเบาลง ในความรู้สึกของเด็ก เช้าวันถัดมา เด็กชายวาดรูป เป็นบ้านหลังเล็ก มีคน3 คน และอีก1 คน ยืนอยู่ใกล้ๆ แต่ไม่อยู่กลางภาพ พ่อเห็นรูปนั้น หัวใจเต้นช้า หนักแน่น เหมือนเข้าใจบางอย่าง โดยไม่ต้องมีคำอธิบาย เขาเริ่มรู้ ว่าพี่เลี้ยง ไม่ได้เข้ามาแทนที่ แต่เข้ามาเติมเต็ม สิ่งที่ขาด โดยไม่ทำให้ใครหายไป เวลานั้นเอง จดหมายจากบริษัทก็มาถึง แจ้งเรื่องสัญญา วันที่สิ้นสุด ตัวอักษรเรียงสวย แต่ความหมายหนักอึ้ง แม่อ่าน นิ่ง วางกระดาษลงช้าๆ เหมือนกลัวเสียงกระทบโต๊ะ จะทำให้ความจริงดังเกินไป คืนนั้น ไม่มีใครพูดถึงจดหมาย อาหารเย็นยังอุ่น เสียงหัวเราะยังมี แต่ความเงียบแฝงอยู่ ในทุกช่องว่าง เด็กชายไม่รู้ แต่เขาสัมผัสได้ เขาเริ่มเข้ามากอด โดยไม่ถามเหตุผล พี่เลี้ยงมองภาพนั้น ดวงตานิ่ง แต่ลึกลงไป มีความคิดไหลลวน เธอรู้ดี ว่าทุกการพบ ย่อมมีการจาก แต่เธอก็รู้เช่นกัน ว่าสิ่งที่ถูกปลูกไว้ ไม่ได้หายไปง่ายๆ คืนก่อนนอน เธอเริ่มเล่าเรื่อง ที่ยาวกว่าทุกคืน เรื่องของเมล็ดเล็กๆ ที่ถูกพาไปปลูก ในดินต่างถิ่น เด็กฟัง ยังไม่รู้ตอนจบ พ่อแม่ฟัง เหมือนกำลังฟังเรื่องของตัวเอง เมล็ดเล็กๆในนิทาน ถูกเล่าด้วยเสียงช้า นุ่ม เหมือนกลัวว่าลมจะพัดความหมายหายไป พี่เลี้ยงเล่าว่า เมล็ดนั้นไม่ได้รู้ ว่าตัวเองสำคัญแค่ไหน มันแค่ทำหน้าที่ของมัน คือหยั่งราก เงียบๆในดินที่ไม่คุ้นเคย เด็กชายฟัง ลมหายใจสม่ำเสมอ แต่ยังไม่หลับ มือเล็กๆกำผ้าห่มแน่น เหมือนกำลังจับบางอย่าง ที่มองไม่เห็น พ่อกับแม่นั่งฟังอยู่ปลายเตียง ทั้งสองคนไม่ขยับ ไม่อยากให้เสียงใด รบกวนช่วงเวลานี้ เมื่อเรื่องเล่าจบลงชั่วคราว ไม่มีตอนจบ พี่เลี้ยงเพียงบอกว่า เมล็ดนั้น ยังคงอยู่ และเติบโต แม้ไม่มีใครมองเห็นทุกวัน ไฟถูกปิด ความมืดโอบล้อม แต่หัวใจของทุกคน กลับสว่างกว่าที่เคย วันถัดมา เด็กชายเริ่มถามคำถามแปลกๆ ถามว่าถ้าคนที่เรารัก ต้องไปไกล เราจะยังรู้สึกถึงเขาได้ไหม แม่ชะงัก คำถามนั้น ไม่ใช่ของเด็กอายุเท่านี้ แต่เป็นคำถามของหัวใจ